บวกเลยดีกว่า
บวกสิครับรออะไร ไม่เราก็เขาว่าเสร็จลูก ไม่เราก็เขาว่าเสร็จลูก
เขาแตก
แตกไหม
พ่อนี่แหละ
แตก
แตกสิครับหัวแตกไหม
แรง หาไม่ถึงหัว
หมดยังครับตรงนี้
ไม่อีกตรงนู้นอ่ะ
ไปสิครับรออะไร
แป๊บ
เพื่อนรอเล่นเกมอยู่เยอะแยะเลยเข้าไปใส่เร็ว แตกก็ช่างมันลูกไปเข้าไปลุย ไปลุยได้แล้ว
ใช่ครับ
ลุยเลยเพื่อนเรารอเล่นเกมอยู่เยอะ
อันนี้ไม่เพื่อนแล้วครับเขาอายุ14แล้ว
ครับ ไหนลูก คุณสั่งยังเพิ่งขยับครับ
แตก
แตกครับ
ไม่โดนหัวนะ เมื่อกี้เสียดายเจอคนแล้ว
เอาดิเอาดิ
ครับจะต้องเข้าไปบวกก่อน
เอาดิ เอาสิเอาสิ บวกครับต้องบวกเร็วเพื่อนรอเล่นอยู่เยอะเลย
แล้วมันขายไม่ทันอีกนะเมื่อกี้
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงเฮ้ยหัวแตก
แตก ถ่ายทันไหม
ใส่ไปดิลูก ยังไง เดี๋ยวรู้
รู้เรื่อง
ยังไงลูก
แตก
แตกปะ
แตกกันหมด
เอามาแบบนี้ก็แตกสิครับใช่ปะ
แตก
หนูเก็บไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
ฮะ
บ้านไม่ทัน
7 คนแล้วครับ
เจ็ดแล้วเหรอ มีอีกปะคนอะ
ไม่รู้ ไม่แตก
แต่ว่า
ไม่แตก ไม่รู้ ถือว่ารับตัวไปนะ รอบตัวผิดตัว
ไม่แตกไม่แตก
วิ่ง
ไม่แตก ไปบุกมันเลย
เดี๋ยวนะทำไมตั้ง4 ครั้งทำไมถึงไม่แตกอ่ะไม่เกิน
ได้ปะ
ตัวไม่ใช่แล้ว
พ่อใช้ปืนอะไรนะ
ฮะ
ปั๊มยาอยู่แล้ว
เฮ้ยโดนหัวก็ไม่แตก หัวแตก
แตกดิ
ใช่เขาเล่นร้องลงไปแล้วเนี่ยจ้ะ
ฆ่าไปกี่ตัวลูก
8 ตัวแล้วครับ
เหลือกี่ตัวแล้ว
5 ตัวแล้วศัตรู ตอนนี้ไม่ใช่เล่นทันแน่ๆ
ไงสองตัวเลย
เรื่อง
หัวแตก
แตก หัวแตกเลยเหรอ
ฮะ
กดไป9แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เหลือ3เอาดิตั้งไงบอลไปสู้แล้ว
20 วินาที อ้าวชนะวงแตกไม่สิมันแตกวง
ชนะ
วงใหญ่
กินไก่บ้าบอกเขาหน่อย
กินไก่ครับน้องๆ
กินไก่ครับน้องๆทำหน้าดิ
เก็บ 9
กินไก่กับน้องๆ